รายการของเราเกาะติดนะคะ เส้นทางการประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ด้วยเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นอีกรอบสำคัญนะ
ค่ะ ดุเดือดค่ะดุเดือด
เป็นการสัมภาษณ์นะคะ เป็น attitude interview นะคะ แล้วก็สาวๆ ผู้เข้าประกวดแต่ละคน โอ้โห เตรียมพร้อมเต็มที่
ค่ะ
สวยแซ่บลืมขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เส้นทางสู่ Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ผู้ที่ผ่านเข้ารอบสัมภาษณ์ Attitude Interview จะต้องมารายงานตัวพร้อมกับผู้ปกครองหรือพี่เลี้ยง ณ กองประกวด Miss Universe Thailand และเข้ารับการสัมภาษณ์จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อคัดเลือกหาสาวงามเข้ารอบต่อไป แต่ละคนก็เตรียมความพร้อมสู้กันเต็มที่จริงๆค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แต่ตื่นเต้นน้อยกว่าวันแรกเขาถามอยากให้เราตอบตามความจริงมากกว่า ฝึกยิ้มมาใหม่ค่ะ แล้วก็ฝึกการวางตัว การพูด การโพสต์ ฝึกภาษาด้วย แต่ก็แอบคาดหวังค่ะว่าให้หนูได้ผ่านเถอะ
ก็คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่พร้อม ฝึกฝนอยู่เรื่อยๆค่ะ ออกกำลังกาย ฝึกพูด ฝึกเดิน เต็มที่ค่ะ ก็น่าจะเกินร้อย เพราะว่าแอนนาคิดว่าเป็นธรรมชาติดีที่สุด
เตรียมตัวมาเยอะเลยค่ะแล้วก็จากรอบแรกนะคะเราก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังมาค่ะ ว่าเราพูดจาเป็นยังไงบุคลิกดีไหมแล้วก็นำข้อผิดพลาดตรงนั้นมาปรับใช้กับวันนี้ค่ะ ส่วนคำถามนะคะ ถือว่าไม่ยากมากค่ะ เราก็พอรับมือได้ค่ะ ส่วนพี่ๆกรรมการก็ใจดีมากเลยค่ะ เป็นกันเองสุดๆเลยค่ะ
มีความตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดีใจมากเลยที่ได้มาถึงจุดนี้ ที่สำคัญมากที่สุดเลยมาริยาก็ได้ฝึก การพูดภาษาไทยนิดนึง เพราะว่าจะได้ให้ให้ชัดมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็อ่านอ่านอ่านหนังสือเยอะเลยคำถามนะคะไม่ยากแต่ว่าเป็นคำถามที่ทำให้เราคิด คิดมากเลย เพราะว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับ ตัวเราเลยค่ะ
เตรียมตัวคิดว่าจะพูดหรือว่าสื่อสารกับสื่อสารกับคณะกรรมการยังไงให้เขาเข้าใจในตัวเราค่ะคำถาม เรื่องถามว่าคาดหวังขนาดไหนในเวทีนี้ อันนั้นน่าจะเป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนนางงามทุกคนที่ที่คอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจอยู่
ว้าว เผ็ดกันทุกคนขนาดนี้ แฟนนางงามต้องเชียร์กันเหนื่อยหน่อยนะคะ
โอ้โห
เผ็ดทุกคนจริง
สวย
ใช
นี่
่
ต้องบอกว่าน้ำตาลของเราเขาสร้างมาตรฐานไว้สูงมากไงเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็หวังว่าสาวงามไทยของเราจะเข้าไปรอบลึกๆใน Miss Universe ด้วย
ค่ะ
ใช่